จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ สารพระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ครับแล้วในวันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆอะไรกันที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมรับทราบในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางเพจ Facebook ของจิตอาสาพระราชทานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะพาไปชมการทำ Unit School ค่ะรถครัวพระราชทานนะคะภายในค่ายวิภาวดีรังสิตค่ะ
ไปกันเดี๋ยวนี้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
มาฮะเชิญฮะ ตามมาเลยฮะ ก็หลังจากเราเดินมาจากหน้าค่ายใช่ไหมก็ใช้ระยะทางไม่นานครับ อยู่ใกล้ๆครับบริเวณศูนย์กรรมของมณฑลบกที่ 45 เราก็จะพบครับกับการจัด Unit School
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับขณะนี้รถครัวพระราชทานของเราได้เปิดพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ เราจะแนะนำให้กับนายทหารท่านหนึ่งเป็นคนแนะนำรายละเอียดให้กับเราทราบครับ
ค่ะแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผม ร้อยเอกวิรุธจันทมั่นนายทหารควบคุมและกำกับดูแลประจำรถครัวพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 45 ครับ
ทีนี้ในรถหนึ่งคันครับเราก็อยากจะทราบว่าต้องใช้ผู้ดำเนินการประมาณกี่คนในการ
ค่ะ
จัดการประกอบเลี้ยงอาหารพระราชทานนะครับ
ก็จะประกอบไปด้วย กำลังพลจำนวน 12 นายนะครับผมก็จัดจาก นายทหารควบคุมและกำกับดูแลประจำรถครัวพระราชทานจำนวน 1 นายนะครับ นาย10สุตกรรม จำนวน 2 นายพลขับจัดจากขนส่งจำนวน 2 นาย และจัดพลลูกมือซึ่งจัดจากพลทหารกองประจำการจำนวน 7 นายรวมทั้งหมด 12 นายครับ
หมายความว่า 12 นายเราสามารถแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วผ่านการอบรมฝึกฝนแล้วว่าเป็นอย่างดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะอืม เราเห็น background ด้านหลังเลย อย่างแรกเลยค่ะผู้กองแนะนำทีค่ะว่าเครื่องนี้คืออะไรคะ
อ๋อเครื่องนี้จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 5 กิโลวัตต์ครับ จะใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีไฟฟ้าหรือไฟฟ้าขัดข้องครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าเราเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเราสามารถใช้เครื่องตัวนี้กำเนิดไฟฟ้าได้เองภายในตัวรถได้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เท่ากับว่ารถคันนี้สามารถใช้ในทุกสถานการณ์ทุกภัยพิบัติใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะไปค่ะ
ไปครับ
ครับ
นำเลยค่ะ อ๋อเจอนี่คือพลลูกมือหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
นี่หนึ่งคือน้องๆพลลูกมือ
จำนวน7 นายครับ
ทั้งหมด7นายนะคะในรถ1คัน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับและขณะนี้ครับเราขึ้นมาอยู่บนรถครัวพระราชทานเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเราก็จะไปเรียนรู้อุปกรณ์เพิ่มเติมโดยท่านผู้กองวุฒิต่อกันครับ
ครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปจะเป็นหม้อหุงต้ม2ชั้น ขนาด105ลิตรนะครับ
ค่ะ
จำนวน2ใบครับ จะใช้ในการ หุงข้าวและเป็นหม้อต้มแรงดัน ภายในตัวครับ
แสดงว่าหุงข้าวก็ได้ตุ๋นก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
สามารถทำงานพร้อมกันได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็หุงไปอันนู้นก็ อุ่นอะไรได้ใช่ไหมครับ
ตุ๋นไป
ใช่ครับ
ดีมากๆเลย หม้อหนึ่งเราหุงข้าวได้ครั้งละประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ หม้อหนึ่งเราจะใช้ข้าวสารประมาณ30กิโล ต่อ
30 กิโลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่งจะสามารถหุงได้3ให้กำลังพลรับประทานได้300คนครับ
ง่ายๆคือได้ประมาณ300กล่องต่อ
30
ครับ
การหุงหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
ต่อหม้อครับ
อ๋อหม้ออ๋อแสดงว่าถ้าเราใช้2หม้อเราก็จะได้ทั้งหมด
ต่อหม้อ
600
600
กล่องครับ
สามารถให้คน600คนได้เลยนะคะ
ส่วนต่อไปครับ
ส่วนต่อไปเป็น เตาแก๊สครับ เตาแก๊สจะมีทั้งหมด3หัวครับ จะใช้ในการ ทอดผัด และต้ม
สามารถใช้ได้ตามปกติทุกอย่างเหมือนด้านล่างเลยนะคะแต่ว่าย้ายเตาแก๊สขึ้นมาอยู่บนรถครัวพระราชทาน
ใช่ ใช่ครับ
สะดวกสบายมากๆเลยนะคะในรถคันนี้ค่ะต่อด้วยอะไรดีคะ
ด้วย ตู้แช่
อันนี้เป็นอ๋อเป็นตู้เย็นใช่ไหมครับเป็นตู้แช่ผมขออนุญาตเปิดดูนะครับ
ใช่ครับตู้แช่
เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ อ๋อกว้างมากๆเลยอันนี้สามารถแช่ได้ประมาณ เท่าไหร่ได้คะ
วัตถุดิบใช้แช่ได้ประมาณ2วัน
2วัน
ครับ ต่อ ก็
เย็นมากๆเลยเนาะ
โอ้เย็นเลยครับความเย็นเย็นเย็นมากเลยทีเดียว
เราเข้าไปอยู่ในนี้ได้เลย อาหารไม่เน่าเสียแน่นอนเพราะว่าตู้ก็เย็นนะคะ ตู้แช่นั่นเอง
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเลยครับ
มีที่ควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเป็นอ่างล้างจานและอ่างล้างวัตถุดิบครับ
ทุกอย่างเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ครับ จะมีระบบ ปั๊มน้ำอยู่ด้านใน
ครับ
ปั๊มน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูสักนิดนึง อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ไปเลยค่ะมีอะไรอีกบ้างคะ
ต่อไปก็เป็นระบบเครนนะครับจะใช้ในการยกเปลี่ยนถังแก๊สครับ ซึ่ง
แพง
ถังแก๊สเราจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ใบ
ค่ะ
1 ใบ จำนวน45 48 กิโลกรัมครับ
48 กิโลนะคะ
ใช้ยกเปลี่ยนถ่ายเมื่อแก๊สหมดครับ
ก็ประมาณ 2 วันได้เหมือนกันไหมหรือว่ายาวนานมากกว่านั้นเลย
2 ถึง 3 วัน
2-3 วันเลยนะคะแสดงว่ารถคันหนึ่งเราสามารถอยู่ปฏิบัติภารกิจได้อย่าง
ปฏิบัติภารกิจต่อเนื่อง
มาก
3 วัน
3 วัน
3 วันนะครับ
ได้เลยได้เลย
ทีนี้กำลังการผลิตนะครับกำลังการผลิตว่าว1วันเราสามารถได้ผลิตได้กี่กล่อง หรือว่าหนึ่งมื้อได้กี่กล่องครับ
หนึ่งมื้อสำหรับการประกอบเลี้ยงของเราจะได้ 1,200 กล่องครับต่อหนึ่งมื้อครับ มีความสามารถ
1,200 กล่องต่อ1มื้อ
ใช่
เท่ากับว่าสมมติถ้าเราผลิต1วัน3มื้อ เราจะสามารถทำได้ถึง 3,600 กล่อง
ถูกต้องครับ
ในขณะที่ใช้คน 12 คนของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ถือว่า ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับการ ทำรถครัวพระราชทานครั้งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูงสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะผู้กองคะแล้วตรงนี้จะเป็นอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งเราจะต่อใช้ได้กับไฟบ้าน
ค่ะ
ทั่วไปครับผม
ค่ะ แล้วข้างบนก็คือต่อเป็นไฟจากตัวจุดกำเนิดไฟตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ จะใช้ระบบส่องสว่างจำนวน 4 หลอด แล้วก็มีระบบสปอตไลท์จำนวน 2 ดวงซ้ายขวาครับ
ค่ะบนรถก็จะมีไฟทั้งหมด4ดวงนะคะแล้วก็มีสปอตไลท์ด้วยนะคะทั้งหมด2อันไหมคะ2 อัน
ครับ
ถือว่าแสงสว่างเพียงพอนะคะแล้วก็มีตู้แช่นะคะสะอาดนะคะ ค่ะ
ครับในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าหรือไฟฟ้าขัดข้อง หรือเราไปปฏิบัติภารกิจในถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีไฟฟ้า เราก็สามารถใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 5 กิโลวัตต์ในการ ดำเนินการประกอบเลี้ยงได้ครับ
ตัวเครื่องตัวนี้ที่เราแนะนำไปข้างต้นนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เลยเป็นตัวกำเนิดไฟฟ้าได้เองภายในรถเลยถ้าเราไม่มีบริเวณที่เราเข้าไปเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเนาะเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้อาหารเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีกับข้าวอยู่2อย่างนะคะมีอะไรบ้างคะอันนี้เป็นพ่อครัวใช่ไหมคะประจำรถค่ะ
ครับ ครับเป็นแกงกะทิปลาดุกครับ
ค่ะ
มะเขือกลมครับ
โอ้น่าทานมากๆเลยอีกเมนูหนึ่งนะคะ
ต้มจืดไก่ แตงกวากับไอ้ไก่บดครับ
อ๋อต้มจืดไก่แตงกวาใช่ไหมคะน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหาข้าวสวยกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ครับขณะนี้ การสาธิตการใช้รถครัวพระราชทานดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณทีมวิทยากรนะคะในการใช้รถครัวพระราชทานในครั้งนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานขนส่งมณฑลทหารบกที่ 45 ค่ะ เราจะมาดูอะไรกันคะที่นี่
ขยายความนิดนึงนะฮะตรงนี้คือสำนักงานขนส่งมณฑลทหารบกที่ 45 เป็นแหล่งรวมรถ ซึ่งจะมียานพาหนะของหน่วยทุกชนิดอยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสายสมุทรหรือว่าสายขนส่ง และต่อไปนะฮะเราจะไปดูรายละเอียดข้อมูลทางเทคนิคของรถครัวพระราชทานกันว่ามีข้อมูลทางเทคนิคและต้องปฏิบัติบำรุงอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ เราไปดูกระบวนการปฏิบัติบำรุงกันนะคะไปเลยค่ะ
ไปครับเชิญเลยครับทางนี้เลยครับ และเราก็มาถึงครับรถครัวพระราชทานครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับใครคะแนะนำตัวสักนิดค่ะ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีเกรียงไกรเพชรผู้ หัวหน้าโรงรถแหล่งรวมรถสำนักงานขนส่งมณฑลทหารบกที่ 45 ขอแนะนำการปฏิบัติการ ปฏิบัติบำรุงรถ ครับ
ครับทีนี้การปฏิบัติบำรุงรถครัวพระราชทานของเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
การปรนนิบัติบำรุง ผมจะพูดเฉพาะที่ เราจะใช้กันคือการปรนนิบัติ ประจำวันในขั้นของพลขับ คือระหว่าง ก่อนใช้งาน ขณะใช้งาน แล้วก็หลังใช้งาน ก่อนใช้งาน พลขับมาปุ๊บ เดินดูรอบรถก่อน เพื่อความแน่ใจ เช็คลมยาง ดู มีการเช็คลมยางดูข้างไหนมันจะ ความดันเท่ากันไหมอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็
โดยปกตินี่ลมยางเราจะใช้ความดันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับรถ
ใช้ความดัน ปกติมันจะเขียนอยู่ข้างที่ คนขับอะครับ
แสดงว่าก่อนเราจะเริ่มออกภารกิจเราก็จะมีการเดินรอบรถแล้วแหละหนึ่งรอบเพื่อที่จะเช็คภายนอกว่าสมบูรณ์ดีไหมนะคะก่อนออกภารกิจนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีการ เช็คน้ำมันเครื่อง ก่อนอุ่นเครื่องยนต์ ถ้าเป็นไปได้ก็ดูน้ำกรดน้ำกลั่น ในหม้อแบตเตอรี่ ดู น้ำมันเบรก น้ำมัน power
ทราบมาว่าพลขับทุกท่านของที่นี่ต้องมีใบขับขี่ของทางทบด้วยถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ
อ่า
คือพลขับที่ ขับรถใหญ่เนี่ยมันจะเป็น ใบขับขี่ประเภท2คือ ตั้งแต่ 6 ตันขึ้นไป แต่ถ้า 6 ตันลงมานี่เป็น ใบขับขี่ประเภท3รถเล็ก
ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ฮะเรื่องใบขับขี่ท่านผู้ชมทางบ้านต้องรับทราบด้วยนะครับว่าขณะนี้เป็นยานพาหนะของทางราชการเพราะฉะนั้นพลขับที่จะมาขับรถทางราชการต้องมีใบขับขี่ที่ออกให้โดยกองทัพบกจะไม่เหมือนกับกรมการขนส่งทั่วไปครับใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
ใช่ครับ
จะมีความเฉพาะนะคะ
ใช่ครับ ต่อไปก็เป็น จุดที่ว่า เราจะได้ มาดูกันว่าตรงไหนต้อง ทำตามปบบ้าง
สรุปว่าในการบำรุงรถครั้งนี้ก็จะมีทั้งก่อนใช้
ขณะใช้
ระหว่างใช้และหลังใช้
ครับ
โดยการบำรุงก็เป็นลักษณะมันเหมือนเป็นหน้าที่ของพลขับก่อนใช่ไหมครับแต่ถึงวงรอบที่มันลึกกว่านั้นสูงกว่านั้นก็เป็นหน้าที่ของช่างถูกไหมครับ
ได้ ครับ
โอเคครับแล้วทีนี้เราจะไปดูพื้นที่จริงกันว่าเราตรวจสอบรถคันนี้อย่างไรบ้างระหว่างก่อนใช้ระหว่างใช้และหลังใช้งานครับ
ค่ะ พาไปดูจุดแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดอะไรคะ
ต้องยกหัวก่อนครับ
นี่จะเป็นคันโยกใช่ไหมคะ อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ
เสร็จแล้วตัวนี้มันจะล็อก
ระดับแรก หน้าที่บุรขับขอจะหาน ต้องเช็คน้ำมันเครื่อง ว่าบกพร่องหรือเปล่า น้ำมันเครื่อง อยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อกี้เพิ่งใช้งานเพิ่งเอามาจอดนะชั่วคราวน้ำมันเครื่องยังไม่ลง
จริงๆการเช็คต้องเช็คก่อนสตาร์ทนะครับ ตอนเครื่องเย็น
จุดต่อไปครับ
ต่อไป เช็คน้ำตาลครับน้ำตาลของแบตเตอรี่ครับ ว่าขาดหรือไม่ถ้ามีขาด ให้เติมครับ น้ำตาลอยู่ในเกียร์ปกติครับ
เดี๋ยวนี้หม้อใสมันจะสังเกตง่ายจากข้างๆมันมีรอยขีดบางที
มันจะมีขีดบอกครับขีดบอกระดับความ
เห็น
ตามความสูงของแบตเตอรี่
ต่ำสูงมันจะเห็นบางทีเห็น แต่ถ้าเป็นหม้อสมัยก่อนมันทึบมันต้องเปิดฝาดูอย่างเดียว
ต่อไปดูน้ำมัน power ครับ เกียร์กับบักครับเลี้ยวครับ อยู่ในเกียร์ปกติครับ
น้ำ
น้ำตอน น้ำยาหม้อน้ำ หม้อพักน้ำครับ
หม้อพักน้ำในหม้อพักน้ำจะมีน้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นด้วยใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราเองด้วย
ครับ ใช้ได้กับรถทุกประเภทเลยนะครับ จุดต่อไปครับ
ไปดูถังลมครับ ต้องเช็คว่ามีความชื้นในถังหรือไม่ ถ้าไม่แน่ใจควรเปิด ฝาลม ไม่มีก็
มี
ปล่อยได้ครับ
หมายความว่าถ้ามีไอน้ำมีน้ำอยู่นั้นจะมีน้ำหยดลงมาใช่ไหมครับตอนเปิด
น้ำจะหยดลงมาเลย
ครับ
ตัวนี้นี่รถยนต์ขนาดเล็กไม่มีใช่ไหมฮะ
แล้วก็
ไม่มีถัง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ลมไม่มี
แล้วก็ต่อไปดูไส้กรองอากาศครับ ว่าตกหลุกหรือไม่ก็เปิดดูครับ
สองชั้น
ถ้ามีสิ่งสกปรกหรือว่าไส้กรองอุดตัน ก็ไป เป่าลมเพื่อระบาย ฝุ่นออกฝุ่นละอองครับ
ครับหลังจากเราปฏิบัติบำรุงในขั้นต้นเสร็จครับ เราก็จะ ยกลงมาให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่ยากครับ แต่ว่าต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญถูกไหมครับ
ครับ
แล้วต่อไปครับเราจะดูอะไรต่อครับ
ดูระบบไฟครับ
ระบบไฟครับระบบไฟรถยนต์นะครับ
ครับระบบสตาร์ทเครื่อง ก่อนขึ้นเช็คระบบไฟ ก่อนสตาร์ทเครื่อง เหยียบคลัตช์ ก่อน เครื่องปั๊บ ดูว่าเกียร์ว่างหรือไม่ถ้าเกียร์ว่างก็เปิดระบบไฟ
แม่วันนี้ครับได้ความรู้หลายอย่างเลยต้องขอบคุณทั้งหัวหน้าโรงรถและก็น้องช่างนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในการปฏิบัติบำรุงรถครัวพระราชทานของเราขอบคุณมากครับ ต่อไปเชิญกองจุ๊บเลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้ทราบถึงกระบวนการทำประกอบอาหารกับรถครัวพระราชทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงการปฏิบัติบำรุงนะคะ จากสำนักงานขนส่งมณฑลทหารบกที่ 45 กันด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ให้กับโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เหงื่อัที่รินเหงื่อที่
บ